วันนี้เรามี mission accomplish เพราะว่าเราพาเต้าหู้มาเดินอลาโมน่าครับผม นี่เห็นเปล่า นี่ฮู้มาเดินอลาโมน่า เห็นไหม ตั้งใจอยากจะพามานานแล้ว ก็เพิ่งจะได้สบโอกาส วันนี้มีคนร่วม mission มีหญิง จริง มีพี่โน้ต เป็นเทรนเนอร์ แล้วก็มีหมาน้อยฮู้
ถูแล้วเป็นไงบ้าง อ๋อถูกปรับ
มีหมาน้อย เอ้ยอย่าเพิ่งจูงให้มันยาวดิจะถ่ายฮู้
กูกลับมา come back
เลยไม่เห็นฮู้เห็นแต่คนน่ะ
เอาก็เดินไป
อย่าไปดึงดิ ก็หญิงเอามือออกจากไอ้ห่วงดิ มันก็จะล็อกไว้
ไม่เอามือไว้แต่ว่าไม่ได้
ก็ตะกี้มันก็ยาวมันยาวมาไง โอเค
กูหันไปทางแม่นาไป
ไม่ชอบถ่ายรูป
ไม่เป็นไรไม่ค่อยชอบอะไรไม่ค่อยชอบถ่ายรูป จริงเหรอ
ไม่ชอบถ่ายรูปเลย
หยุดเต้าหู้จะถ่ายรูปกับผู้หน่อยนะนะ
โอเค ไปแล้วไปแล้ว
ผู้รูปเดียวนะ ผู้จ๋า
โอ้อะ
ผู้อยู่นิ่งๆอ่ะ
ไปเลยไปเลยอะเดินไปเลย นี้เราเอามาเดินอลาโมนา